สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้จะมาพูดถึงทุเรียนที่ลูกเล็กจิ๋วแต่แจ๋วนะคะ ทุเรียนพันธุ์พวงมณี ของดีจังหวัดจันทบุรีนั่นเองนะคะ ลักษณะเด่นของเขานะคะ ลูกเล็กๆพี่น้อง แต่ข้างในมีพลูเยอะนะคะ ถึงแม้เมล็ดข้างในจะใหญ่เนื้อน้อยนะคะ แต่ขอบอกว่ารสชาติอร่อยมาก อันนี้แก้วไม่ได้กินนะคะ เพราะว่าแก้วแพ้กลิ่นทุเรียน แต่พวงมณีนี่กลิ่นไม่ได้รุนแรงนะคะ ออกหอมด้วยซ้ำ เพราะว่าเนี่ยสามีเอาเข้ามาในบ้านได้ เพราะกลิ่นเขาไม่ไม่รุนแรงแล้วออกหอมๆ แต่แก้วก็ยังไม่กินนะคะ ลักษณะของเขานะคะ เมื่อกี้ถึงบอกว่าถึงจะเม็ดในเยอะใช่ไหม แต่เนื้อเขาก็ไม่น่าเกลียดนะคะ เหมาะสำหรับคนที่กลัวอ้วนนะคะ เพราะว่าจะได้กินเนื้อเขาไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็อร่อยมากนะพี่น้อง ยิ่งกินตอนเขากรอบๆอ่ะอร่อย เห็นแม่กินนะคะ แล้วยิ่งถ้าเขาสุกกำลังพอดีนะคะ เพราะเนื้อเขานี่จะเนียนละเอียดมาก ไม่มีเส้นใยเลยนะคะ จะบอกให้ พันธุ์พวงมณีนี่เป็นพันธุ์ดั้งเดิมนะคะ มีถิ่นกำเนิดที่บ้านหนองขอน ตำบลคมบาง อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรีนั่นเองนะคะ ปัจจุบันเป็นชุมชนที่เก่าแก่ค่ะ แต่ปัจจุบันก็คือมีทั่วไปนะคะ อันนี้เป็นของอำเภอขลุงค่ะ เป็นบ้านของรุ่นพี่เขาก็ปลูกมาตั้งแต่สมัยดั้งเดิมและอายุเป็นร้อยๆปีแล้วนะคะ ต้นลูกยังดกอยู่เลยค่ะพี่น้อง ลูกดก แล้วสีเขาน่าจะมีสีเข้มสวยนะคะ สีเหลืองออกแดง แดงเหมือนสีนาคอะค่ะ แล้วจะมีใครรู้ไหมว่าสมัยก่อนชื่อดั้งเดิมของเขามีชื่อว่า อีเนื้อแดง ไม่ใช่คำหยาบคายนะคะ คำว่าอีนะคะ หมายถึงว่าเนื้อเขาเป็นสีแดงเหมือนสีนาค เขาเลยเรียกว่าอีเนื้อแดงคนโบราณนะคะ ต่อมาก็เลยเปลี่ยนเป็นพวงมณีนี่เองนะคะ ลักษณะผลของเขานะ จะเป็นรูปรีนะคะ ปลายเขานี่จะแหลม ปลายผลจะแหลมค่ะ ฐานผลนี่จะป้านนะคะ ตรงก้นเขาจะป้านนะคะพี่น้อง แล้วก็ก้านผลเขาจะยาวประมาณ ห้าถึงสิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ หนามของเขาเราจะนูนค่ะ ปลายนี่แหลมนะคะพี่น้อง หนามจะตรงด้วยนะคะ ผลของเขาจะยาวประมาณ สิบแปดจุดสามแปด เซนติเมตรนะคะ กว้างก็ประมาณ สิบสี่จุดแปดแปด เซนติเมตรนะคะ ส่วนเส้นรอบวงผลส่วนมากนะคะ จะประมาณ สี่สิบแปดจุดหนึ่งหก เซนติเมตรนะคะ น้ำหนักผลเขานะคะ เล็กสุดก็คือ สี่ขีดหรือ สี่ร้อย กรัมนั่นเองนะคะ แล้วใหญ่สุดก็ประมาณ หนึ่งกิโล สาม สามร้อยหกสิบ กรัม ก็คือ หนึ่งขีดกับสาม หนึ่งกิโลกับสามขีด แล้วก็หกมิลลิกรัมนั่นเองค่ะ แล้วมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ รสชาติหวานมันกำลังดี หวานมันฉันคือพวงมณีนะคะ แล้วก็ราคาเขานี่นะคะ จะกำลังน่ารักเลยค่ะ และเป็นที่ต้องการของตลาดและคนกินนะคะ เดี๋ยวนี้เขาก็จะเริ่มหายากเนาะ ราคารับซื้อนะคะ ถ้า ถ้าผลหนึ่งสี่ร้อยกรัมหรือสี่ขีดนะคะ ราคาจะกิโลละร้อยยี่สิบ ร้อยสิบถึงร้อยยี่สิบ เหมือนเขามารับซื้อจากสวนนะคะ แต่ไปขายอีก เราไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเก้าขีดขึ้นไปนะคะ ก็จะราคาจากสวนรับซื้อแปดสิบบาทค่ะพี่น้อง แล้วก็อย่างที่บอกเขาลูกใหญ่สุดแค่แค่กิโลกับสามขีดกว่าๆ ไม่ถึงกิโลครึ่งนะคะ แต่ถ้า ถ้าเขาดูแลดีๆงามๆอาจจะถึงกิโลครึ่งหรือสองโล เราก็ไม่สามารถทราบได้เนาะ แต่ผลเขาธรรมชาติแล้วเขาจะเป็นลูกเล็กๆแบบนี้แหละจ้า คิดดูว่าของอร่อยเนาะ สีสวยมากเนี่ยค่ะ สามีนำมาแกะนะคะ แกะกินกับคุณยายนะคะ กินกับคือแม่ภรรยาว่างั้นเถอะ คุณแม่ก็กินได้ แต่คุณแม่เป็นเบาหวานก็บอกให้กินน้อยๆหน่อยนะคะ คุณยายก็กินแค่พลูเดียวค่ะ เนื้อเขาก็ไม่ได้น่าบางน่าเกลียด เขาไม่ได้บางนะคะ เนื้อเขาก็หนานะคะ แต่เม็ดในใหญ่นิดนึง แต่บางพลูน่ะไม่มีเม็ดพี่น้อง บางพลูก็เม็ดนิดเดียว แต่ธรรมชาติเขาบอกว่าเม็ดในจะใหญ่เนื้อน้อย แต่ที่แก่มานะคะ เม็ดข้างในนิดนึง เนื้อเยอะ แม่บอกกรอบ อร่อยหวานมัน หวานมันฉันคือเธอหรือ ฉันคือพวงมณีนะคะ แต่แก้วไม่กินค่ะ เขาแกะกันตอนแก้วไปทำงานนะคะ แล้วก็นี่คุณยายถือ น่ารักมากค่ะ ลูกเขยแกะ แม่ยายถ่ายคลิปให้ค่ะ ถ่ายไว้ให้ลูกสาว เพราะลูกสาวไปทำงาน ลูกสาวบอกว่า คุณแม่ ถ้าคุณลูกเขยแกะ คุณแม่ถ่ายให้ด้วยนะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีขาตั้งกล้องเนาะ อะไรทำนองเนี้ย แต่ว่ามีลูกเนี่ยค่ะ ลูกกลางคืนเนี่ย แก้วถ่ายเอง เนี่ย คุณสามีก็ ที่จริงมันจะมาเละ มันไม่สวย ก็เพราะคนแกะ แกะไม่เป็นดู คุณสามีแกะ <laughs> มันเจ็บ ไม่เหมือนเจ้าของสวนที่เขาแกะเลยนะคะ เขากรีดตรงกลางตรงนั้นอะที่เป็นรอยนะ เขาก็ผ่ามาอย่างสวยงามนะคะ นี่ดูเราผ่าค่ะ เละตุ้มเป๊ะ อะไรเละตุ้มเป๊ะ ขำกันค่ะ กว่าจะได้กินนะคะ คือแก้วนี้แก้วแปลกนะคะ พวงมณีนี้แก้วทนกลิ่นเขาได้ เพราะว่าเขาไม่เหม็นจริงพี่น้อง เขาหอม บอกไม่ถูกนะคะ กลิ่นออกหอมอะค่ะ ตามที่เขาบอกจริง อันนี้ไม่ได้อวยตามที่เขาบอกนะคะ มันเรื่องจริงเลยค่ะ นี่เขาไปสวนรุ่นพี่มาอย่างที่บอก รุ่นพี่เขาแก่กินทางนู้น แล้วเขาก็ฝากมาให้คุณยายอีกสองลูกค่ะ เท่าที่เห็นนี่แหละ แล้วคุณสามีก็พยายามปั้มแกะ แก้วเห็นที่เขาส่งรูปมาที่แก้วไปลงคลิปสั้นเนาะ กับคลิปแรกที่แก้วลงไปอ่ะ เขาแกะง่ายมากนะ เขามืออาชีพใช่ไหมเจ้าของสวน แล้วดูคุณสามีแกะสิ ขำอ่ะ ไม่สามารถเอาเสียงจริงต้องมาพากย์ทีหลังนะคะ เพราะว่าตอนที่อยู่ด้วยกันนั่นน่ะ หัวเราะกันคิกคักคิกคักแล้วคุยกันแบบ คือแก้วก็ขำเขาอะนะ คือคนมันไม่เป็นจะให้แก้วแกะ แก้วก็ไม่แกะหรอก เพราะแก้ว แก้วแกะไม่เป็นเหมือนกัน น้ำมันแหลมนี่ แต่คุณสามีก็เยี่ยมนะ นี่ แต่ภูนี้ ภูนี้แกะง่ายเลย เออ ยายบอกอร่อยแบบนี้ ยายชอบกินแบบ แบบนิ่มๆนิดนึงเนาะ แต่แบบขอบก็อร่อยมาก ยายบอก แต่แกเคี้ยวก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ยายกินก็แค่ภูสองภูนะคะ เพราะว่ากินเยอะไม่ได้นะ คุณแม่เป็นเบาหวาน คุณแม่บอกไม่เป็นไรนะคะลูก กินปีละครั้งพอ อะไรเงี้ย แต่พวงมณีนี่หายากจริงๆนะคะ มันเป็นพันธุ์โบราณแล้วเนาะ แต่ตอนนี้เขาก็อนุรักษ์ไว้นะคะ ก็มีคนเริ่มขยายพันธุ์ปลูกไว้เยอะแล้วค่ะ ที่เราได้มานี่ขอบอกเลย เนื้อเยอะ เม็ดข้างในเล็กนะคะ ไม่ใหญ่อย่างที่พูด แต่ถ้าธรรมชาติเขาอะ เม็ดข้างในเขาจะค่อนข้างใหญ่นิดนึง อะไรทำนองเนี้ย เพราะว่าต้นเนี้ยพี่รุ่นพี่เขาเก็บไว้ให้เพื่อนฝูงญาติพี่น้อง เขาไม่ขายนะคะ เอาไว้กิน เขาก็เลยดูเป็นของดี สวัสดีมีความสุขนะคะพี่น้อง
ขยาย